I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อ้อนอยู่ที่สตูดิโอของอ้อนนะคะ แล้วก็วันนี้อ้อนมีการปักหมวก bucket นะคะของลูกค้าค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยขึ้นมานะคะ เพื่อจะทำให้ดูว่าเวลาเราจะปักหมวก bucket อะโดยใช้สะดึงที่ใช้ปักหมวกอะค่ะ เขาทำยังไงนะคะ ซึ่งสะดึงปักหมวกเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ปักหมวก ที่เป็นทรงเท่านั้น อย่างเช่นหมวกแก๊ปอะไรเงี้ย มันก็สามารถปักหมวก bucket ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนหน้านี้คลิปก่อนๆของอ้อนน่ะจะเป็นคลิปที่สอนปักหมวก bucket ก็จริง แต่จะเป็นการแปะลงไปในตัวสะดึงที่เป็นแบบแบนราบนะคะ อันนั้นน่ะจักรเล็กก็สามารถทำได้ แต่สะดึงหมวกเนี่ยจะมีเฉพาะในตัวจักรที่ มันใหญ่ขึ้น อย่างเช่นพวก Brother รุ่น VR Brother PR อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีสะดึงหมวกให้นะคะ วันนี้อ้อนก็จะมา ถ่ายวิดีโอให้ดูว่า ถ้าสำหรับ คนที่มีสะดึงหมวกเนี่ยทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยพอเราซื้อหมวก bucket มาเนี่ย หมวก bucket เนี่ยก็จะมีด้านหน้าด้านหลังเนาะ เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีก่อนว่า ด้านไหนคือ ด้านหน้า ด้านไหนคือด้านหลังนะคะ ส่วนมาก พวกโลโก้พวกนี้มันจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านหลังเนาะ เพราะฉะนั้นด้านหน้าก็จะเป็นส่วนที่มันไม่มีโลโก้นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาหากึ่งกลางของตัวหมวกด้านหน้าก่อนนะคะ โดยการที่เราจะพับแบบนี้นะ พับให้ตะเข็บด้านข้างนะคะ ตรงกัน แบบนี้ค่ะ พอตะเข็บด้านข้างตรงกันแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้คือจุดกึ่งกลางของเขา กึ่งกลางหมวกนะคะ ทีนี้เราก็มาเล็งกึ่งกลางหมวกอีกทีนึงนะคะ ว่ากึ่งกลางของตัวลายเนี่ยเราอยากจะให้อยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ใช้พวก เมจิกที่ใช้เขียนผ้าค่ะ ที่สามารถลบออกได้ด้วยน้ำนะ ที่มันเป็นสีฟ้า เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นเนาะ ก็มาร์กตำแหน่งไว้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเอาหมวก bucket ตัวเนี้ยไปขึงกับ ตัวสะดึงหมวกกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าทำยังไง จากที่อ้อนจะใช้ปักวันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น PR ตัวนี้นะคะ 670E ค่ะ ซึ่งสะดึงหมวกเขาเนี่ยสามารถปักลายได้ขนาด6 x 13 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นตัวลายที่อ้อนจะสามารถปักได้ก็คือ 6 ไม่เกิน6 x 13 เซนติเมตรค่ะ และซึ่งตัวลายวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งก็สามารถใช้สะดึงหมวกปักได้นะคะ
ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นตัวติดตั้งสะดึงหมวกนะคะ ให้เราใช้รองปักแบบฉีกนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ ใช้ตัวล็อกนะคะ ช่วยล็อกตัวรองปักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเอาตัวหมวก Bucket ที่ลูกค้าให้มานะคะ สวมเข้าไปแบบนี้ค่ะ โดยให้ ตัวตะเข็บนะคะ ที่อยู่ระหว่างตัวหมวกกับตัวปีกหมวกนะคะ อยู่สุดทางของตัวสะดึงพอดีแบบนี้นะคะ โดยที่ตอนแรกเราวัดกึ่งกลางไว้แล้วเนาะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ โดยที่กึ่งกลางของตัวหมวก กับกึ่งกลางกับตัวติดตั้งนะคะ จะต้องอยู่ที่เดียวกันนะคะ จากนั้นเราจะใช้คลิปหนีบตัวนี้ค่ะ ที่มีลักษณะงอๆแบบนี้มันไม่ได้ซื้อมานะคะ มันจะต้อง แถมมากับตัวสะดึงหมวกค่ะ เราจะหนีบไว้อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราจะยึดไว้กับตัวสะดึงหมวกให้แน่นนะคะ แล้วก็เรียบให้มากที่สุดค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการนำตัวติดตั้งตัวนี้กับ สะดึงหมวกเนี่ยไปติดตั้งกับอาร์มค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปติดตั้งกับตัวอาร์มที่ ได้เปลี่ยนจากอาร์มปกติอาร์ม A นะคะ มาเป็นอาร์มใช้สำหรับปักหมวกนะคะ เมื่อเราติดตั้งจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มปักกันค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นอาร์มหมวกไอคอนเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอาร์มหมวกเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะปักลายนี้นะคะ ตัวสะดึงหมวกเนี่ยเขาจะกลับลายให้เราอัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องพลิกกลับลายเองค่ะ เขาจะกลับลายบนล่างให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah.
You really get me.
ลายนี้ใช้เวลาไม่นานค่ะ นี่เราก็ปักเสร็จกันแล้วนะคะ ก็เอาตัวสะดึงออกจากตัวอาร์มได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ อ้อนก็จะเอาคลิปหนีบออกนะคะ แล้วก็เก็บงานโดยการที่เราจะฉีกเอากระดาษรองปักที่เรารองไว้นะคะออก
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปักหมวก bucket ของอ้อนวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆที่มีจักรใหญ่เหมือนกันนะคะ จะสามารถทำเทคนิค วันนี้ได้นะคะ แล้วก็พอเรา ปักเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมเอาพวกรองปักต่างๆเนี่ยออกด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบหมวกที่มีความหนาอยู่แล้วอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องใช้รองปักก็ได้ แต่ถ้าเป็นหมวก bucket อ่ะส่วนมากมันจะเป็นผ้าที่เรียกว่าผ้า canvas นะคะ มันก็จะมีประเภทที่ Baby Canvas หรือว่า Canvas นะคะ Baby Canvas เนี่ยจะมีความ อ่อนบางของตัวผ้ามากกว่าก็ควรจะ support ด้วยกระดาษรองปักนะคะ อย่างน้อยก็ควรจะเป็นรองปักแบบฉีก สัก 1-2 แผ่นนะคะ ก็จะได้หมวกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถรับงานจาก ลูกค้าได้เลยนะคะ พอได้หมวก bucket มาจากลูกค้า ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่าทำยังไงนะคะ ดูคลิปวิดีโอของอ้อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้อ้อนหน่อยนะคะ วันหลังมีเทคนิคดีๆอะไรอีก จะนำมาแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย